โดมินิก โซบอสไลเท่ากับ DNA ผู้ชนะ ได้แชมป์ทุกปีตั้งแต่ขึ้นชุดใหญ่ คุณรู้หรือไม่ โดมินิก โซบอสไลคือหนึ่งในนักเตะที่มี DNA ผู้ชนะ เพราะตั้งแต่ขึ้นชุดใหญ่ เขาได้แชมป์ทุกปี สองพันสิบเจ็ดทับสิบแปด อาร์ บี ซัลซ์เบิร์ก ปีแรกที่ก้าวขึ้นทีมชุดใหญ่กับซัลซ์เบิร์ก เขาคว้าแชมป์ลีกออสเตรียทันที สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ครองลีกออสเตรีย ตลอด สี่ ฤดูกาลเต็ม โซบอสไลพาซัลซ์เบิร์กเป็นแชมป์ลีกทุกปี และกวาดถ้วยบอลถ้วยประเทศเพิ่มอีกเพียบ สองพันยี่สิบทับยี่สิบเอ็ด ย้ายไปไลป์ซิก แม้ย้ายมาเยอรมนีเขาก็ยังไม่หยุด ปี สองพันยี่สิบสอง และ สองพันยี่สิบสาม เขาพาไลป์ซิกคว้า ดี เอฟ เอ โบคาว สอง สมัยซ้อน สองพันยี่สิบสี่ ย้ายมาลิเวอร์พูล และในฤดูกาลแรกที่แอนฟิลด์โซบอสไลก็ยังต่อสถิติคว้าแชมป์คาราบาวคัพกับหงส์แดงได้ และล่าสุด สองพันยี่สิบห้า ฤดูกาลที่ สอง พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแชมป์สมัยที่ ยี่สิบ ของสโมสรได้สำเร็จ นี่คือเส้นทางแชมป์ทุกปีของโซบอสไลตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ คุณคิดว่าเขาจะพาลิเวอร์พูลคว้าอะไรเพิ่มอีกในซีซั่นนี้ คอมเมนต์ทายกันไว้ครับ